ครับวันนี้พาลูกหมูนะครับ มากินข้าวมาตอนเช้ากินข้าวขาหมูเสร็จ เอาพาลูกหมูมากินไม่ใช่มากินมาเที่ยววัด นะเขา request มาครับอยากมาเที่ยววัดสุทัศน์ นะมายังไม่เคยมาพ่อก็ยังไม่เคยพามายังไม่เคยมีใครพามา ก็วันอาทิตย์มีคนมาเที่ยวกันไม่น้อยเลยนะครับนะประชาชนก็ คนไทยต่างชาติก็มี มาเที่ยว สวยครับ
แล้ววัดสุทัศน์
ผมก็ไม่อยากคุยนะมาครั้งที่สองของชีวิต <laughs> นี่เขาเรียกอะไรสวนมอป่ะ
นี่ครับผมยักษ์
สวยเลยทีเดียว
ยักษ์จีนครับ
เออ
ตัวตัวตุ๊กตาตุ๊กตาจีน อันนี้ของเทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะ
เออสวนนันทนวันอุทยาน ทิศอุดรแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เอาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ชั้นตาวตึงสา
ชั้นดาวดึงส์สวรรค์ชั้นที่สอง
อ๋อขึ้นได้ด้วยขึ้นได้ด้วย นะอันนี้ก็อยู่ฝั่งกำแพงที่อยู่ติดริมถนน
แล้ววัดสุทัศน์
นะครับเข้าไปดูข้างในกัน
แล้ววัดสุทัศน์มีเรื่องเล่าด้วยโอ้เรื่องเล่า
เรื่องเล่าว่าอะไรครับลูก
เรื่อง เรื่องเล่าเกี่ยวกับเปรตวัดสุทัศน์นะผม
นะ โอ้เปรตที่ว่าไอ้เปรตไอ้เปรตนี่ป่ะเออใช่ไหมโอ้ แล้วทำไมเปรตนี่คืออะไรครับลูกเปรตนี่คือ
ผีเปรตก็คือผีที่คนทำทำกรรมชั่วโอ้โหแล้วก็เกิดมาเป็นเปรตนะ
อ๋อ ทำกรรมชั่วทำกรรมไม่ดีมากๆใช่ไหม
ครับ
อย่างเช่นอะไรพอรู้ไหมลูก
ตีพ่อตีแม่ดูดาบุปการีครับ
เช่นอะไร อ่าไม่ดีใช่ไหมครับเออ แล้วก็อะไรครับ อีกหลายอย่างเนาะโดยเฉพาะตีพ่อตีแม่ นะทำร้ายบุพการีนี่สุดๆเลย อ่ะไปไกด์กีตาร์จะนำพาทุกท่านไปเที่ยวนะครับ นะความรู้ก็รู้บ้างไม่รู้บ้างมั่วบ้างไม่มั่วบ้างก็เหมือนพ่อเขาแหละครับผม
เข้าดีมาคุณพ่อ มาดูแผนที่ก่อนนะครับ
นะ <laughs> พ่อเป็นไงลูกก็เป็นงั้นครับนี่แผนที่อ่าอธิบายแผนที่ถูกต้องเวลาจะมาเที่ยวเราต้องอธิบายแผนที่ให้ลูกค้าฟังก่อน
พระวิหารหลวง
ว่าพื้นที่วัดนะ มีกี่ส่วนมีส่วนไหนบ้างอะไรสำคัญเราจะไปเที่ยวตรงไหน
อันนี้พระอุโบสถ
นะ ครับผม
ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
เออเหรอโอ้โหอ่ะไปดูไปดูกัน พระวิหารหลวง พระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทยอ่าเข้าไปดูกัน
เข้ามาครับผม เพราะว่าคำว่าอับเฉาคืออะไร
อับเฉาเหรออับเฉาก็คืออับก็คือเหม็นเหม็น
อ่ะ
<laughs> ไม่ระบายระบายไม่ดีอับอับ เฉาก็คือห่อเหี่ยว แห้งเหี่ยว นะไม่สดชื่นไม่เฟรชชี่ไม่ร่าเริงกระปรี้กระเป๋า
อันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาหิน
โอ้ตุ๊กตาหินครับผมใช่ครับไม่ใช่ตุ๊กตาโฟม
นี่เอาข้างหน้าผมกรมหลวงชุมพรนะ
อ่าไปไหว้กรมหลวงเสด็จเตี่ยกันใช่เปล่าใช่เปล่าจริงเปล่าโอ้โห
เดี๋ยวนะกรมหลวง
นี่ไม่เคยมานะเนี่ย
เดี๋ยวนะไปนึงนะกรมหลวงรัชกาลที่แปด
ไม่เคยมาเนี่ยทำไมรู้เพราะว่าอะไรทำไมถึงต้าถึงรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะดูดู
เพราะว่าดูใน YouTube
ไม่ใช่ครับผม รู้ว่าน่าเป็นรัชกาลที่แปด
อ่าใช่ไหมมั่ว
ไม่น่าใช่กรมหลวง
<laughs> แน่นะ
ไม่น่าใช่กรมหลวง
มั่ว มั่วเหมือนพ่อเดะเลยไกด์คนนี้ นะไม่ใช่กรมหลวงนะครับรัชกาลที่แปดใช่ไหมไปดูสิ
ครับในหลวงรัชกาลที่แปด
นะ ในหลวงรัชกาลที่แปดทรงพระนามว่าอะไรครับ พระเจ้าอยู่หัว
จำ
อา
ตอนนั้นทำว่าหิดล
เออพ่อต้องใบให้หน่อย ครับ นี่สมเด็จพระปรเมนทหา พระสมเด็จพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดี
พี่ชายของรัชกาลที่เก้า
พระอัฐมะนะถ้าอ่านอัพระอัฐมรามาธิบดินทร
ครับ
ออกเสียงยากนิดนึงครับภาษาไทย
ครับ ครับ
นะครับโชคดีว่าผม
นี่เราสองพี่น้องครับผม
เอกอังกฤษ <laughs> ไม่ใช่เอกเอกภาษาไทยครับผม
ครับนี่ครับผม
เอกอังกฤษด้วยแต่อังกฤษไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ครับ
ครับนี่เราสองพี่น้องครับผม
ใช่ใช่ใช่
รอแปดรอเก้า
ครับ นะครับ
นี่ครับผมสองพี่น้องครับ
อย่าใช้อย่าใช้นิ้วชี้พ่อบอกว่าไงให้ใช้ยังไง ให้ให้ให้ทำยังไงอาการอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ผ่า
ผายมือ
ผายมือ
เออของสูงเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเราจะใช้นิ้วชี้ไม่ได้ ยกมือไหว้ไหว้พระองค์ โอ้นักเที่ยวก็เยอะใช้ได้แล้วครับผม